นะคะพี่มนามี
ตอนนี้ก็ช่วยกันดันห้าหมื่น
ไปทำอะไรที่ไหน
sub
เรื่อง
ไหม
นี่นะ
เล่า
นะฮะห้าหมื่น sub นะฮะ
ข่าวนะคะ ความจริงที่ต้อง
ใช่ไหม
แล้ว
พูดออก
ทำไมไป
ก็
มานะคะ
กลางทุ่งนาไกลริบขนาดนั้นหนูนาบอกอะ
เอากับไอ้เสือก็ไปถามไปอยู่กับไอ้เสือ
ไปไหนหรือเปล่า
ไม่รู้ยังไงไปอยู่กลางทุ่งนากลางกลาง
นัดกันหรือเปล่า
เออขนาด
คนจะหนีก็หนีไม่ได้
ปกติหนูนาจะอยู่ตรงนั้นก็คือจะไม่ให้ใครรู้ใครเห็น
เออ
ตรงนั้นเป็นจุดที่ไม่ให้ใครเห็นแล้วทำไมทำไมทำไมมา
เออ
เอาวันนั้น
นาไปจุดที่ไม่ให้ใครเห็น
มันไม่
หนูจะหนี
ถูกไหม
เกี่ยวนะผม
อยู่แล้ว หนูไปเจอปุ๊บอุ้ยเดี๋ยวคนเห็นเลย
ผมมีความ มันเป็นอารมณ์ของ
แสดง
แล้วมันเป็นตำ
ผมผมต้องการที่ไปอยู่ทุ่งนาตอนนั้น
แสดงแสดงว่าพี่มานาสะกดรอยตามนานแล้ว
แล้วมันเป็นตำแหน่งที่
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่คนจะไปอะไร
เขากำลังบอกว่ามานานัดอะไรใครไปตรงไหนหรือเปล่า
เอาจริงเหรอ
ทำไมถึงไปจุดที่ว่าไม่ให้
มันไม่ใช่จุดที่ควรจะไปอยู่ไง
โอ้ถึงว่า
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าหนูนาไป
มันเป็นจุด
ถึงว่าเดี๋ยวนี้
นะเป็นจุด
เดี๋ยวนี้
คนจะหนี
เดี๋ยวเป็นจุดที่หนูนาจะหลบหลบ
อืม
ได้หลบ
หลบหลีกหลบซ่อนเลนจะไม่ให้ใคร
เออ
อืม
เห็น
ไม่หรอก
อืม
แต่ทำไมมานาไป
คือ
อ
เห็น
เออ
ืม
มันเป็นอารมณ์ของผมที่ผมอยากจะพา FC อ่ะไปดูบรรยากาศธรรมชาติ
อ๋อ
FC ดูกี่คนมานั้นน่ะ
อ๋ออารมณ์สุนทรีย์เนาะ
FC ก็ดูประมาณ 20-30 คนนี่แหละ
อืม
เอ้ย มันเป็นไปไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ไล่ไม่ว่าเป็นไม่ไม่ใช่ให้สองให้เลยอยู่กลางๆนู่น
เออเห็นไหมเรียกหนู
เหรอ
ผมไลฟ์สดคุยกับ FC ตอน
เด่นมากเลย
เมื่อกี้ไปไล่บี้หนูนาใช่ไหมหนูนาไล่
เช้า
ตอนนี้หนูนาไล่บี้
บี้คืนแล้ว
มันอารมณ์
คืนนะ
ผมแบบมันคือคือผมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่อารมณ์ศิลปินหน่อยนึง
เหรอ
โอ้โห
สุนทรีใช่ไหม
อุ้ยว่าแล้ว
บางวัน
เอาดนเอาเอากีตาร์มาเลยพี่มะนาเร็ว
อารมณ์สุนทรีใช่ไหม
บางวันผมก็พา FC ไปนับกิ่งยาง นับใบยางนับยอดยาง
เหรอเหรอ
อ่าช่วยกันนับ
อืม
ได้ได้ได้เก็บผัดน้ำมันหอยบ้างไหมยอดยาง
เอ๊ะเดี๋ยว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 นี้จะพา FC ไปทัวร์ที่ที่ลับๆตาคนบ่อยจังนะ
โอ้ยไปอยู่กับพี่แดง
อืม
พี่แดงอีกคนแล้วพี่แดงอีกคนแล้วพี่แดงอีกแล้ว
นี่ละ
แล้วเดี๋ยวต้องไปเรียกพี่แดงมา
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ข้อยก็แปลกใจอยู่มื้อนั้นก็แปลกใจแปลกใจโอ้ยผู้ใด
ขนาดหนูนาไป
นี่
มา
คนละ
ในที่ที่
หาอะไรอยู่หม่องนี้ก็
บ้านมา
หนูนาต้องการหลบซ่อนคนใช่ไหม
ว่าสิ อืม
อืม
ตรงนั้นคือจุดหลบซ่อนใช่ไหม
มันหลบไม่ได้หรอกที่เนี่ยคนมันเยอะ
อืม
แต่คราวนี้ดันมีคนไม่เจอไปจุดหลบซ่อนก็แสดงว่าตัวเองต้องไปหลบซ่อนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช
ไม่หลบซ่อนหรอก่ผมไปเจ็บไปเจอล่ะ
เออ
อ้าว
เดี๋ยวไปดูไปเอง
เอาไปเจอไปเจอเลยเหรอ
เดี๋ยว FC เข้าใจผิด
อ๋อแสดงว่าเปิดเผย เปิดเผย เปิดเผย
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าแต่งตัวหล่อขึ้นนะ
ใช่มานา
สะอาดสะอ้าน
โอ้ย
นี่แต่งตัวหล่อ
ขึ้นนะ
มันเป็นเทศกาลแห่งความสุข
จะไปนัดสาวอยู่พุ่นบ่
อืม
เฮ้ย
จะนัดสาว
อา
เดี๋ยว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 
ไว้ติ
อืมฮะว่าไง
ไม่ได้แต่งตัวหล่อขึ้นธรรมดานะครับ
เออ
ปกติมานาจะไม่คาดเข็มขัดจะนั่งปุ๊บมันจะหมดเป็นครึ่งต้นเลยตอนนี้คาดเข็มขัดนะครับ
เออ เออใช่
รู้สึกว่าพิถีพิถันในการแต่งตัวมาก
รู้สึกว่าพี่ๆจะสังเกตกัน
จริงๆมานานั่งทีนึงอะสู้
แต่งตัวหล่อขึ้น
เอาจริง ๆ เดี๋ยวนี้เขาแต่งตัวหล่อขึ้นนะ
ไม่ ไม่ตัวเนี้ยรู้ไหม
ลุงแหวงรู้จักพัฒนาเหมือนพี่มนามั่งดูดินี่
ปกติเดี๋ยวพี่เฟื่อง ปกติมานานุ่งกางเกง
ลุงแหวงก็แต่งตัวรอ
เขาแต่งตัวหล่อขึ้นนะ
อะสู้ไม่นุ่งซะดีกว่าอีกอะ
ลุงแหวงก็แต่งรอลุงแหวง
ใช่ แต่ก่อนนะเขา
โอ้ยเดี๋ยวขอขอขึ้นไลฟ์ก่อน
ก็ไปซื้อกับลุงแหวงนี่แหละ
ขอขึ้นไลฟ์ก่อนเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปซื้อกับลุงแหวง
เออ
ซื้อกางเกงด้วยกันเหรอ
เออ ตัวละเก้าสิบเก้าบาทอะตัวละร้อยที่เราไปซื้อไงเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
ซื้อลุงแหวง
ขึ้นไลฟ์มั่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลุงแหวงแต่ก่อนนะลุงแหวงเขาใส่กางเกงขาก๊วยไลฟ์สดนี่ตื่นแต่เช้ามาขาก๊วยเดินไปแล้วนะบ้านตอนนี้ค่ะนุ่งยีนนะคะ นี่ เสียเสียดายอย่างหนึ่งนะคะไม่เปลี่ยนรองเท้า
เพิ่งไปซื้อมา เพิ่งมีตังค์ไปซื้อ
อืม
เนาะรองเท้ายังไม่เปลี่ยน
เนี่ย ถ้าใครมีภาระใจกับผมก็ช่วย
แล้วตอน เอาเริ่มโชว์แล้วโอ้ย
ช่วยไว้ได้สักครู่
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แพนด้าย่างดี
ก่อนนะ
สัมภาษณ์มานาสัมภาษณ์มานา
เด้เบา
ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อ
เบาสบาย
เฮ้ยเดี๋ยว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 สัมภาษณ์มานา
อันนี้แหละเบาสบายพี่
สามารถเลยมันไม่มี
มานาอย่าไปไหน ไม่ได้สัมภาษณ์หรอกให้นั่งเล่นแบบนี้แหละ
เอามาคนละห้าสิบนะ
นั่งเล่นกันแบบนี้แห จะไม่ได้สัมภาษณ์
จะเอาไปซื้อข้าว
เดี๋ยวโอ้
อ้าว
เที่ยงแล้ว
โหเป็นเงินเป็นทองตลอดเลยจะอัดมานาให้รู้เรื่องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอมานา
โอ้โฮ
เอา
เดี๋ยวเจอ
สวัสดีค่ะ อยู่หน้าบ้านค่ะ
เดี๋ยวเจอดีเดี๋ยวเจอดี
ไม่งั้นก็จะคุยกันแล้ว
มานาพาพวกท่านอยู่หน้าบ้านนะคะ
เอาไปคนละห้าสิบ
อะไรก็เป็นไป
อือฮึ
อืม
ไหนมานะ
อาไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นหัวข้อแล้ว
กินอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาชาร์จ
เดี๋ยว
มานะ
แบตเตอรี่ก่อน
เดี๋ยวจะไปไหน
ไม่ได้พี่ขึ้นหัวข้อแล้วมันไม่ได้มา
อืมจะไปไหนอะ
เฮ้ย
มานี่มันเป็นคอนเทนต์หลอกลวงเลยของพี่อะมานี่มานะ
เอาตามก่อน จะตามพี่มนาก่อน
เดี๋ยว
มานะมานี่
พอดีแบตเตอรี่หมดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ก็ ร้าน
มานะ
โอ้อัน
กลับมันก็เหลือ
ไม่ต้องมานะ
นี้อ้างใช่ไหมเขาอ้างใช่ไหม
เดี๋ยวผมไปใส่หมวกก่อน
พี่ไม่ได้สัมภาษณ์ก็คุ้ยเล่นก็แบบนี้แหละ
โอ ไม่ต้องไม่ต้องเก๊กหล่อขนาด
รออยู่รออยู่
โอเคห้านาทีห้านาที
นั้นหรอก
เดี๋ยวให้
มานี่
รอ
อา ๆนี่
สัมภาษณ์
ๆ
ครับ
มาพี่เป็นคอนเทนต์โกหกหลอกลวงนะ
มารอรอกินกิน
เร็วเออ
มานั่งตรงนี้ที่เดิมเลย
ด้วยมา
เออเดี๋ยวแป๊บเดียวขอ
กางเกงยีนใหม่ด้วย
มานะ
อยากกินน้ำด้วย
ไม่ต้องมานั่งที่เดิม
เดี๋ยว
เดี๋ยวคอยคอยคอย
ไปนั่งที่เดิมเลยไม่ได้เดี๋ยวของพี่คอนเทนต์หลอกลวง
พี่ต่อเอาน้ำให้คุณมานากินหน่อยเร็ว
นั่งเลย
เอาน้ำให้หน่อยแล้ว
อยากกินน้ำมากเลยอ่ะ
น้ำที่อยู่ในขวดน่ะเป็นน้ำ
เร็วเร็วเร็ว
แบตเตอรี่
เป็นน้ำ
เอาน้ำมาบริการมานาหน่อยสิ
ชาร์จเลย หมวกก็อยากจะใส่ตัวเนี้ยมันดูว่ายังไงไม่รู้
แน่แน่แน่เดี๋ยวนี้ส
ไหน มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เขาบอกว่าให้ท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอขึ้นหน่อยชักจะไม่มั่นใจแล้วเขาบอก
หน่อย
เดี๋ยวขอเวลาห้าทีเดี๋ยวปวด
รอขึ้น
ไม่ได้ไม่ไม่ได้มานาไม่ต้องปวดเลยเยี่ยวเยี่ยวไม่ต้องปวดในงานเนี้ยไม่ต้องเลย
เที่ยวด้วยขอไปเที่ยวแป๊บ
อยู่นิ่งๆเลยอย่าลีลา
จริง เดี๋ยวผมมาจริงพี่ เดี๋ยว
มานา
เดี๋ยวน้ำ
ผมมา
ชอบลีลา
ก็จะเสิร์ฟให้
เดี๋ยวน้ำก็จะเสิร์ฟให้
ฮะ
ไม่ต้องอ้างว่าปวดฉี่
ดูว่าคนอื่นนะชอบนะ นี่เขาเอาน้ำให้แล้วหนีไปไหน
ไม่
เสร็จเลย
มานะอย่าหนี
เสร็จเลย
มานะห้ามหนี
ไม่น้ำ มันเปิดแล้วอ่ะ ไม่เอา
ไม่ใช่น้ำตัวก่อยเอาออกจากอันนั้น
น้ำต้ม จะเอาน้ำออก
น้ำต้มแล้ว
อุ๊ยอันนี้น้ำใหม่นะ
น้ำต้มบอกเขาได้ค่อยน้ำคอยก็ได้คอยต้องกินน้ำของคอย
น้ำไหม แล้วเอาน้ำแล้ว
ไม่ต้องไปเอามา
เอากี่น้ำแล้ว
ไม่ๆ
อยู่ตรงนี้ให้ตัว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปชาร์จกันเดี๋ยวมาที่ต้อง
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวเอาแบงค์ให้ อย่าไปไหน อย่าลีลาชอบหลีกลี้ที่คนอื่นนะมานะไปสัมภาษณ์เขาโน่นไปแอบนะ มานะนะใครทำอะไรตรงไหนมานะ มีโทรศัพท์ปุ๊บกูจ้องถ่ายอย่างเดียว ใครเป็นอะไรกูไม่รู้
ตอนนี้มีคนเอาคืน
มานะไปถ่ายอย่างเดียว
ตอนนี้ทุกคนเอาคืนแล้ว
เพื่อนเอาคืน
แต่วันนี้มานะอย่าไปไหนเด็ดขาดเลยนะอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงกลางวง
เพื่อนเอาคืน
โอ๊ยมันไม่ไหวจริงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อย่ามานะ
นะ
ไม่ต้องปวดที่ปวดเยี่ยวเลยอยู่ตรงนี้เลยอยู่นิ่งๆห้ามไปไหนนี่
เอ่อลุงมานาครับ ผมขอถามหน่อยเหมือนมีประเด็น
นี่เอาอะไรครับโกโกไลสัมภาษณ์แทน
มันไม่มีอะไร
โกโกไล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 มามานี่หน่อยโกโกไล
เพราะว่าเขาไม่ยอมให้สัมภาษณ์
นะ
มานี่หน่อยมานี่หน่อยเฮ้ยมานะมานะจะไปไหนมานี่
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ประเด็นเรื่องวันเกิดพี่
มานะห้ามหนี
ไม่ยอมให้สัมภาษณ์
อ๋อ
ห้ามหนีห้ามหนี
อยากถามเรื่องวันเกิดพี่อ๋อ
นี่
มานะห้ามหนี
ทำไม ทำไมวันงานทนายต้องเป็น
ชอบสัมภาษณ์คนอื่นชอบเอากล้องส่องคนอื่นตอนนี้เขาเอาคืนแล้วนี่
มานะห้ามหนีเด็ดขาด ห้ามหนี
ตอนนี้
ประเด็นวันเกิดพี่อ๋อเนี่ย
มานะห้ามหนีไปไหนไม่ได้ห้ามหนี
ถามดีๆเด้ออย่าถามมัวซั่วเด้อ
อ่าบอกบอกทุกคนอ่ะ
ไม่ใช่
ให้น้องโกโกไล่ถาม
จริงๆอะจริงๆ
ไม่
ก่อนเนาะ
พี่กะว่าจะไม่ได้สัมภาษณ์แล้วหรอกจะนั่งคุยแต่นี่โกโก้ไลท์เขาต้องถาม
เอาโกโกไลถามก่อนเร็ว
วันที่ไปเขาวงอ่ะทำไมต้องเป็นทำไมต้องได้ยินว่าเป็นวันเกิดพี่อ๋อครับ
เอาก็แชร์กันไปแล้ว
เฮ้ยแต่เรื่องแรงๆไม่เอาเนอะเรื่องแรงๆไม่เอาเนอะเอาเรื่องเฮฮาเนอะ
เออ
เรื่องแรงๆไม่เอาโกโก้ไลท์เรื่องแรงไม่เอา
เอาดราม่าไปเลยมานานรับไหว
อ่าผมไม่รู้ครับอ่ะถามถามได้เลยครับ
เอาอีกแล้ว
เอาเรื่องเอาเรื่องเฮฮาเอาเรื่องเฮฮา
โดนอีกแล้ว
ตอบก็ตอบ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอตัวจริงๆนะคือไม่เปิดโอกาสให้ผมเนี่ยได้แบบไปหายใจหายคอหิวน้ำ
ผมจบแล้ว
ห้ามไปไหนเด็ดขาดครับ
ก็หิว
คุณมารีมาทางนี้เลย
ได้ไหมครับยังไม่ตอบไปแล้ว
จะให้คุยอย่างเดียวเนี่ย
ไม่ใช่คุยตรงนี้ดีแล้ว ถามหน่อยว่า วันนั้นน่ะบอกว่าอะไรนะหนูนาน่ะเขาไปตรงนั้นน่ะ หนูนาอุตส่าห์ไปในที่ที่ไม่มีใครเห็นแล้ว
มีอยู่แล้วไม่ไม่
มานานัดใครไปไลฟ์สดตรงนั้น
ไม่มีผมก็มีเสือไปเสือไปทุกเช้า
เดี๋ยวเอามานาไม่เอาเสือ แล้วไปทำอะไรรับๆล่อๆตรงที่ที่ไม่ให้คนเห็นตรงนั้น
อ๋อคือจริงๆนะผมไม่ คือมันเป็นอารมณ์ที่อยากจะไปไม่ได้ไปนานแล้ว อยากจะไปดูแบบภูเขาแบบชัดๆอ่ะเพราะว่าเราอยู่ตรงเนี้ย
อ่าฮะ
เราก็จะเห็นแบบกอไผ่ตรงนี้มันบางเนาะ
หลังวันนี้พี่มนาโดนรุม
สมัยก่อนเราดูถนนเนี่ยเราจะเห็นคอแห้งอ่ะ
ขอให้เยอะอย่าไปไหนเด็ดขาดเดี๋ยวมานาห้ามหนีวันนี้ห้ามหนีมานาห้ามหนีเดี๋ยวทำคลิปก่อน
ทำคลิปเลยเหรอ
ไม่ได้นะมานาไม่ได้น่าเกลียดแต่นี่มันน่ารักพี่ไม่ทำอะไรแกเลย
น่ารักเออน่ารักเออน่ารักน่ารักเลย
เออจริง ๆนะ พี่มนาน่ารักนะเนี่ย
ค่อยค่อยใช้คารมหลอกล่อ
จะอะไรกับผม
เดี๋ยวมานี่วันนี้จะเป็นวันพระ
อยากกินน้ำก็ไม่ให้กิน
สาวๆชมว่าน่ารักดีใจป่ะเนี่ย
โอ้สาวก็
สู้สาวที่บ้านไม่ได้ใช่ไหมสาวสาวสาวที่นี่ก็งั้นงั้นใช่ไหม
มานา นัดใครวันนั้นนัดใครบอกมาวันนั้นนัดใคร
ฉันใจ
ห้ามหนีเด็ดขาดเลยทำไมหนูนาก็บอกเขาแอบไปอยู่ที่ลับๆตาคนแล้วทำไมมานาไปที่ลับตาคน
เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้กิน เดี๋ยวไปเอาน้ำให้กิน
ไอ้ทีเดี๋ยวขอขอซักมานาก่อนนะคะคืนก่อนนะคะมานี่มานามานี่เลย
อยู่นะ
เข้มเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยว
ไปบ้านใครพ่อบ้าน
ข่อยก็อุตส่าห์ไปมองที่บ่มีผู้เห็นข่อยแล้ว
ทำไมต้องไปอย่างนั้นด้วยทำไมไม่เดินไปเลยทำไมคุณมุดป่ามุดดงไป
ยังไปเห็นเจ้าอยู่ มุดป่าที่ใดก็ย่างอยู่เทิงหนทางหมดไหม
เออ มุดป่า
เจ้าอยู่ทงหน้า
อ่ะแล้วแล้วแล้วในไอ้คู่กรณีจะไปนั่งตรงไหนนั่งตรงนี้ป่ะเนี่ย
เออ ก็วันนั้นเขามุด ออกไปหลังบ้านลุงพลเนี่ย
อ๋อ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 
ลอดห้วยห้วยห้วยบุ่งไปใช่ไหม
ข่อยย่างอยู่หนทาง เจ้าอยู่กลางทงหน้า
อ่า
เออ
เออ
อ่านี่ก็คู่หนึ่งครับนี่
ข่อยบ่ได้ไปทงหน้าจักแต่เลยข่อยย่างอยู่กลางทงหน้าหนทางอย่างเดียว
อ่าไม่รู้เรื่องอะไรกันแล้วเนี่ย
อืม
แต่ว่าข่อยเลี้ยวไปเห็นคนอยู่กลางทงหน้าซะเด้
ไม่ จริงๆนะว่าใครหายเราเราเขาตามหาเราก็อยากจะ เราก็บอกกันแหละ ตามที่เราเห็นเนาะ
อืม
เราก็ไปไล่สดตรงนั้น
เออเออ
ไล่สดตรงนั้นจริงๆจะไปนัดใครล่ะชั่วโมงนี้
บ่ได้นัดไผเลย
ไม่ได้สงสัยหนูนาแล้วตอนนี้สงสัยมานานี่แหละ
เออจริงอ่ะก็จะมีเสียปกติเห็นเสียเขาไปไล่ทุกเช้าตรงนั้นนะครับ
อืม อืม
เขาจะไปทุ่งนาเราก็ว่า เอ้ยปกติเนี่ย นาตรงนั้นเนี่ยเขาปลูกข้าวอยู่
อืม
การที่จะไปตรงนั้นเขาห้ามยูทูบไปเพราะว่าเขาปลูกข้าวเนาะเราก็ไม่ได้ไปตรงนั้นนานนะเพราะว่าตั้งแต่เขาดำนา
อืม
ทีนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้วก็คงไม่น่าจะห้ามพวกเรา
อืม
ก็เลยไปลงไปไล่สดอยู่ตรงนั้น
นั่นแหละชอบไปตรงนั้นก็ห้ามไปใช่ไหมก็แสดงเขาห้าม YouTube ไปใช่ไหม
แต่ก่อนเนี่ยเขาห้ามเราเราไม่ไปไงเพราะว่าเขาห้ามไง แต่ว่าตอนเนี้ยคือเขาก็ให้เราไปไล่ได้เพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวไปหมดแล้ว
เดี๋ยว ทั้งทั้งที่รู้ว่าเขาห้าม แล้วทำไมไปที่เขาห้าม การที่เขาห้ามเข้าตรงนั้นคือจะต้องไม่มีใครไปทำไมมานาไปตรงที่ไม่มีใครไป ไปนัดใครไว้ตรงนั้น แล้วเดี๋ยวนี้แต่งตัวหล่อขึ้นเยอะเลยนะ
มันไม่มี
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ
เอ้า
ไม่ว่าจะเป็นกางเกง
พี่ แม่แม่ผมก็ซื้อให้ เออ
ปกติปกติมานานะนุ่งกางเกงสู้นุ่งกางเกงนี่เหมือนไม่ต้องนุ่งซะดีกว่า
เออ เออดิ
เข็มขัดก็ไม่ใส่เดี๋ยวนี้มานาใส่เข็มขัดนะเดี๋ยวนี้
ใส่นานแล้ว อันเก่าด้วย
เวลานั่งนานาปุ๊บหมดไปครึ่งหนึ่งเลยอะเห็นหมดเลย
มันไม่จริง ที่ผ่านมาผมก็แต่งตัวอย่างนี้ตลอด
จริง พี่เห็นตลอดเลย
โอ้
พี่เห็นตลอดเลยสงสัยจะตรงตามันของมานาเยอะมากอะ
จะเอาอะไรกับผมพี่
แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ทำไมเดี๋ยวนี้แต่งแต่งตัวดูดีขึ้น
อ๋อพอดีพี่ๆเขาบอกว่าเราทำ YouTube
อ่า
บุคลิกภาพเป็นสิ่งสำคัญ
อ่า
เราจะแต่งตัวแบบอะไรยังไงเนี่ย มันก็เราออกสื่อทั่วโลกอะเนาะ
อ่า
ที่ผ่านมาลุงพลก็ย้ำเตือนตลอดว่าการแต่งตัวเนี่ย คือให้แต่ง
ลุงพลย้ำเตือนตลอดเลยเหรอ ที่ผ่านมาใช่ไหม
แล้วก็ไปอาบน้ำแต่งตัวไม่ก็ได้สัน
แต่ก็ไม่ทำ แต่ทำไมเดี๋ยวนี้มานานอยากจะทำให้หล่อขึ้น บอกว่าเดี๋ยวนี้ทำไมมานาหล่อขึ้น แต่งตัวดูดีขึ้นสะอาดสะองหล่อเลยนะ เหมือนกำลังมีสีชมพูอะไรใน
เนาะ
ดูดีขึ้นดู
หัวใจอย่างนั้นแหละ
ไม่พอดีเสื้อเนี่ย
ดีขึ้น
โอ้รอเขาเที่ยวตัวนี้ป่ะเนี่ยที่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 กินใช่ไหมรอใช่ไหม
เออแล้วที่เป็นเสื้อตัวเนี้ยที่พี่สกรีนอยู่
ไม่มันจะหล่อได้ก็ต้องมาจากข้างใน
อ๋อรอรอ
หัวใจข้างในมันต้องทำให้หล่อ
โอ้
หัวใจ
โ
ได้
ชุ่มฉ่ำ
ห
ไม่จริงๆเขาก็ซื้อเสื้อผ้า
พูดไปพูดมาเนี่ยผมเริ่มจับทางได้แล้วครับ ตอนนี้ครับนะนะเริ่มจับทางแล้วจับทาง
อ่ะเขาเอาน้ำมาให้แล้วห้ามปวดฉี่ปวดอะไรไม่ต้องไปไหน
เอา
อ่ารู้ว่ามันมันเรื่องอะไรเริ่มจับทางได้แล้วเนี่ย
วันเนี้ยมานานี่แหละ
ขอสต็อกไปสักหน่อยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปใช้ไป
ปกติมานานะ มีโทรศัพท์เครื่องนึงใครทำอะไรกูไม่สนใจกูจะถ่ายอย่างเดียวนะครับ
ทำไมประกอบด้วย
ไม่วันที่พี่คุยอ่ะ
วันนี้นะ
เขาทะเลาะกันอยู่ในรถผมแล้วผมเมียเขาอ่ะเออ
ก็รู้แล้วก็ทะเลาะในรถก็เวลาก็ทะเลาะกันก็อย่าไปส่อง
แล้วทีเนี้ย วันวันนั้นน่ะ ผมถ่ายเก็บบรรยากาศมุมนั้นมันเป็นมุมที่เก็บภาพได้หมดทั้งหมดนะคุณตามก็เลยมานั่ง ผมก็ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันหรอก
ก็สละสักหน่อยก็ได้ ไม่ต้องเก็บทุกช็อตทุกอะไรก็ได
ใครทะเลาะในรถคุณนะ
้ ไม่ต้องพูดต่อแล้ว
ไม่เรื่องของเรื่องคือน้ำขวดเดียว
เออพอแล้ว
อ๋อ
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องพูดเท้าความพอแล้ว
มาคนเดียว
ดื่มน้ำไป นี่แหละที่เขาบอกล้าวฉานต้องมานะ
ดื่มน้ำไป เรื่องล้างจานเป็นงานของนาย
แต่วันนี้นานมานาโดนแล้ว
ไม่เขาซื้อมาสองขวด แต่เขาไม่ได้ซื้อมา
อ๋อ
พอแล้วพอแล้ว
เผื่อเรา เราไปกินน้ำของเขา
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องคนอื่น เอาตัวเอง
โอเค
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นี่แหละ เอาเรื่องตัวเองนี่แหละ
อ๋อเรื่องของผมเนาะ
ยังยังไม่จบเนาะอ๋อไม่จบสิ
อ่า
ไอ้ผัวเมียก็กินด้วยกัน
แต่ว่าเขาก็คืนดีเขาแหละตอนนี้เขาก็รักกันเหมือนเดิม
อ้าวเรื่องตัวเองนี่แหละ ไม่ต้องไปเอาคนอื่น
เอาเรื่องตัวเองบัดเนี่ย
ก็จริง ๆ แล้วอ่ะก็หวังดีกับต่อเขาเห็นเขาแบบไม่สบายใจ
อืม
มันคือ
ทำไมเหรอไปเจอหนูนา
ก็เราไปเจอที่นั่น แล้วก็เห็นต่อไม่สบายใจก็เลยไปบอกว่าเดินไปทางกกตูมเขาก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ตามหาใช่ไหมวะ
บัวเขาหนีไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เห็นเขาเดินไปเนาะอาจจะไปขึ้นรถสองแถวหรือว่าไปรอรถสองแถวหรือเปล่า
ไปทางกกตูมเหรอ
อาจ ฮะอาจ
เอาแล้วมานาไปทำไมทางกกตูมมันไปไลฟ์สดอะไรทางโน้นนะ
ผมอยู่กลางทุ่งนา
อ๋อ
อยู่กลางทุ่งนาเห็น
แต่ไม่ค่อยสงสัยหนูนาหรอกสงสัยมานานี่แหละ นัดใครไปอะไรตรงนั้นหรือเปล่า
เอาแล้วเชียวเอาแล้วสิ
สงสัยมานา
ไปนัดอะไรใครไม่เดี๋ยวนี้ได้ข่าวแว่วๆว่ามานานี่กำลังกระชุ่มกระชวยแบบเป็นหนุ่มเลยนะ
เสร็จเลย
หัวใจกำลังที่แบบว่า
โอ้ยอย่าไปคิดอย่างนั้น มันไม่มี
ไม่รู้พี่ไม่รู้แต่พี่ได้
เอ้า
โอ้ยมัน
ข่าวมาเฉยๆเออ
แต่เจ้าตัวแต่งตัวรอขึ้นอีหลีเด้
เอาบอ
ดูดีขึ้นเยอะนะเนี่ย
อืม ดูดีขึ้นหลายเติบ
มันเดือนนี้มันเดือนธันวาคมเทศกาลแห่งความสุขเนาะเราก็มีงานเลี้ยงวันก่อนเราก็ไปงานเลี้ยงทนายสมเกียรติ
นี่เขาลงคมคายด้วยนะเทศกาลแห่งความสุขและเดือนธันวาเนี่ย
เอาใช่เมื่อคืนก็ยังไปร้องคาราโอเกะกันอยู่เลยเมื่อคืน
มันนั่นนั่นนะ ผมผมบอกแล้วไง
จริงเหรอ ไปร้องที่ไหน
ก็เตางอยไงกับพี่ต่อ
เหรอ อ
กับเขาเขา
อืม
ืม
จัดเลี้ยงปีใหม่กัน เราก็ไปร้องกัน
อืม
โอ้อันนั้นอันนั้นมันคนมันเยอะไอ้ที่ว่าคนไม่ค่อยมีมานาไปนั่นแหละมันสงสัยตรงนี้
จะไปที่ไหนก็ไปกับลุงแหวง ไม่ไปกับลุงแหวงก็ไปกับพี่แดง
จริงๆ
ส่วนมาก
เอาละ
ไอ้นานี่ไม่เกี่ยวอะไรกับผม
จะอยู่กับพี่พี่แดง
เอ อลูกแหวงนี่ไม่ค่อยมานะ
เมื่อคืนผมนอนคุณไหมวันก่อนผมนอนคุณไหม
ไม่รู้เรื่อง
แล้วทิ้งมาอยู่นอนนานนู่นน่ะ
เออ นอนด้วยกัน
ไม่พูดถึงวันอื่นๆใช่ไหม
เอาวันอื่นผมไม่รู้วันอื่นนอนนาวันก่อนน่ะนอนนา
วันนี้ก็อยู่กับพี่แดงเช็คได้ในไลฟ์สดผมร้องเพลงเพราะอะไร
พี่แดงบอกว่ามานาเท เทพี่แดง
โอเทพี่แดงแล้วบอก
ใช่ เดี๋ยวนี้มานาเทพี่แดงนะเมื่อก่อนมานาไม่เทนะ
อ๋อ อ่า
เดี๋ยวนี้มานาเทพี่แดงนะ
เอาละ
โอ้ย
พี่แดงบอกวันนั้นว่ามานาเทอย่าไปไหนเด็ดขาดห้ามลุกหนี
เพราะว่ารูปหล่อขึ้น
อืม
รูปหล่อขึ้น
เขาพิสิทธิ์แต่งตัวสวยๆเห็นไหมเขาก็แต่งตัวสวยๆเนี่ย
อ่าไปแซวเขาอีกแล้วใครเดินไปเดินมาแซวเขาอีกแล้ว
เนี่ยเขาก็แต่งตัวสวยๆกันทั้งนั้นเลย มันเทศกาลแห่งความสุขเออ
ใช่ก็ คนสวยเขาแต่งตัวสวยมานานี่แหละ
อ๋อ ช่วงคริสต์มาสปีใหม่เนาะ
เป็นตัวหล่อ
ปกติไปไหนมาไหนกับพี่แดงทำไมเดี๋ยวนี้ต้องเทพี่แดง
อ่า
ก็ไปหาแกตลอดเมื่อเช้าผมก็ไปปลุก
อ๋อ
เวลานัดจะไปไหนด้วยกันทำไมเทพี่แดง นัดกันแล้วทำไมมาเทเขาเพราะอะไร
จริง ๆ แล้วมันยังไง
มันมีอะไรผิดพลาดมีอะไรเกิดขึ้นถึงเทพี่แดง
ลืมไปเหรอ
ทำให้พี่แดงไม่ได้ไป
เกา
อ่า
ใครบอ
แต่มานา
หัวเลย
กว่าพี่แดง
มานาไปงานแต่พี่แดงไม่ได้ไปพี่แดงบอกว่านัดกันแล้วเรียบร้อย
โอ้ พี่มานาเจอหนัก เจอหนักเกา
ใครว่าจะ
แต่ทำไม
หัวไปไม่เป็น
ทำไม
ไปเทพี่แดงในเมื่อ
เลย
โดน
คนกินอยู่ด้วย
ก็โดน
ปวดเยี่ยวก็ไม่ได้ไปเยี่ยวเอา
กันเทเขาทำไม พี่แดงแต่งตัวออกมาอ้าวมานาไปไปแล้ว
หิวน้ำก็ต้องได้กินเอาเอาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอุ้ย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 เหยียบปีโป้อีกแล้วบอกโอ้ยเหยียบเปรี้ยว
ใช่หิวน้ำก็ได้กินแล้วอ้าว อะเปรี้ยว
เป็นเพราะอะไรมานา
โอ้ยบลาไม่อยู่ตั้งหลังอีแม่ตั้งเหิงนี่
เปรี้ยวไม่เท่าไหร่นะ
เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะ
อยู่ตั้งหลังอี
อ๋อ
อะไร
แม่ตั้งเหิงนี่ลูกหลานโอ้ยเก็บคลิปสมีกันได้ค่ะ
จริง ๆแล้วผมกับพี่แดงเนี่ยไม่ได้เทกันหรอก พี่แดงก็มีรถนะนะดีเสียเสือเนี่ยเขาก็ไม่มีรถนะก็ให้พี่แดงไปผมก็ไปกับเสียบ้างอย่างไปสายจังหวัดผมก็ไปกับเสือนะวันวันก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปไปกับเสือ
เอางานไม่ต้องก้าวไม่ต้องก้าวไปกล่าวไปถึงย้อนหลัง ปกติพี่จะไม่รู้อะไรเลย แต่วันนี้พี่แดงบอกว่า ผมโดนเทครับอ้าวโดนเทอะไรเหรอพี่แดง ผมนัดกันไว้แล้วอย่างดีนะครับ ว่าจะไปงานกินทนายด้วยกัน
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้เจาะแบบลึกเลยนะ
อ่า
ยิงตรงประเด็นเลยนะ
ประเด็น
ต่อไปทำมาอ้าวมานาอยู่ในงาน
เออ
แต่พี่แดงไม่ได้ไปพี่แดงเดินออกมาอ้าวมานาไปไปแล้ว มานาจะไปไหน มานามานี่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  มานี่มานามานั่งลง
เอาไม่ไปงานนี้
ห้ามหนี
อะเจอของจริง
ถ้าเก่งจริงอ่ะมานี่เลย
มานะเจอของจริงแล้ว
ไหนบอกไม่มีอะไร อันนี้ออกมานี่มานา
กำลัง
มาไหนไหนมามา
เร็วมากกลับมาปีนี้เร็ว
มานี่
เจอของจริง
มากเลยอะไรเนี่ย
มานาไปไหน
แล้ว
โดนล็อกคอไปแล้ว
ปกติกับพี่แดงนี่ไปไหนมาไหนด้วยกัน
โอ้ยไปกันเลย
แล้วมันจะไม่เทอ่ะเริ่มเสือนายมา เฮ้ย
คือ
เอาเลยครับเจอแอคนายแล้วครับ
คือยังไง อธิบายมาหน่อย แล้วอย่าเพิ่งปัดเหงื่อ เอา
เออเออนั่งนั่งนั่งถูกที่แล้วตรงนั้นแหละ
เอายังไง
อากาศมันหนาวมันมีเหงื่อตรงไหนมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งก่อน
เอา.